นี่นำโดยนายกสมาคมเลย มาชม วิถีชีวิตของเกษตรกรที่เปิ้นปลูกสับปะรดนะครับเนาะ เพราะว่ากันแรกได้ฟังนะครับ อันนี้ที่เขาเปิดมาแล้วนะครับ
บะขนัด ภูแล
ภูแล
เจ้า ค่ะ
อ๋อ ใช่ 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 ที่ปลายๆ มีหน่อย
นี่ไง เกษตรกรเปิ้นมาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะเจ้า กางเกงนี่มันต้องใส่กางเกงหนาๆ ด้วยนะเจ้า
ขาเป็นฮอยแน่นอน
แล้วก็ยังไม่ออกมา มีออกมาแล้วนะครับ แต่ต้องได้รับการรับรองก่อน ตรงไปเลย เดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวเขาค่อยมาถ่าย เอาได้มาถ่ายรูปกับตรงนี้ครับ อยู่ข้างในก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ของเขานะครับ ตี้เปิ้นได้ประทานหลายสิ่งหลายอย่างหื้อชาวนา โดยเฉพาะเศรษฐกิจพอเพียง ไล่ๆ บ่หื้อเข้ามานะครับ
เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นเมล็ดข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ หากใครเจอเมล็ดเต็มนะคะ สามารถ
นี่จะปลูกเดือนสิงหา ก็ตำราที่ว่าปลูกวันแม่ อยู่วัน
นี่พี่เพนเอาสวยๆ อย่างนี้
วันนี้บีเกี่ยวด้วย บี
วันนี้บีเป็นนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เกี่ยวด้วยวันนี้
ผลิต ถ้าสมมุติว่าเราผ่าแล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยค่ะ หยอดลงดินเนี่ย 3 ปีเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็เนี่ย ดอกโกโก้จะเล็กมาก แต่จะให้ผลผลิตที่ใหญ่โตค่ะ ถ้าเทียบจากปริมาณและขนาดของมัน ผลโกโก้ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ซึ่งสารอาหารไม่พอ ซึ่งเราไม่ต้อง เมล็ดโกโก้อะค่ะ ถ้าหมักได้คุณภาพดี หรือว่าช่วงระหว่างเวลาการหมัก จัดการยังไงกับในรังหมักค่ะ
ครับผม
เอ๊ะ ดมแล้วก็แบบโล่งดีนะ
ก่อนเดี๋ยวมันจะหล่น
เก็บแบบตัวที่ไม่สมบูรณ์มา ผมก็เลยลองหมัก
สับของมันไหมฮะ
กลิ่นอันนั้นมันคือกลิ่นดีเฟกต์ มันคือเมล็ดที่ไม่ดี เมล็ดแบบนั้นอะมาลองทำดูแล้วมันจะเป็นยังไง เมล็ดมันไม่ดียังไงพูดทั้งหมดหรอกว่ามันจะไม่ดียังไง ตอนนี้ก็ทำ process เกือบจะจบกระบวนการแล้วเราก็รู้ว่ามันไม่สามารถเอามาทำช็อกโกแลตคุณภาพที่ดีได้ค่ะ สมบูรณ์จริง ๆ แล้ว บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านช็อกโกแลตค่ะโซนข้างในนี้จะเป็นหลักๆของบูเนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตที่ใช้เมล็ดโกโก้ที่ปลูกในจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็ตัวที่เราทำเป็นหลักก็คือตัวตรงกลางนี้ค่ะ มันคือเชียงราย Origin เป็นกลัวว่าฉันจะตาย ฉันก็เลย survive ด้วยการ งอกรากขึ้นมา เพื่อที่จะอยู่
เป็นอะไรใช่ไหมครับ
สามารถที่จริงอ่ะเพื่อที่ มีประสบการณ์
อ้าวหมดแก้ว